มาแล้ว มาแล้ว เขยมาเด้อ แม่เฒ่านางเด้อ กินครับ ไปได้ ไป ไป จูงเอา ไปโลดบัดนี้ โอ้ย ได้ซองเลย ไปโลดบัดนี้ ตัดกันได้เนาะ
สบายดีครับพี่น้อง
ตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดี อาจจะเป็นตัวยังหนาเกินไปนะ หน้าหนูคือขาวแท้
สาวลาวบ่าวไทยครับ
แม่นค่ะ
สบายดี สวัสดีวันศุกร์ครับ มื้อนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ อวยพรพี่น้องวันศุกร์ มีแต่ความสุขความเจริญครับพี่น้อง เฮาก็สิมาเฮ็ดตอบคอมเมนต์ทุกเช้า ทุกเช้า ทุกมื้อนะครับ
เช้า เช้า
ทุกเช้าครับ แต่ละมื้อเฮาจะมาเฮ็ดคลิปสั้นๆ เป็นมาตอบคอมเมนต์ มาเว้า มาคุยเรื่องคอมเมนต์นะครับ
แม่นค่ะพี่น้อง
คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่พี่น้องได้คอมเมนต์มา เฮาสิไปอ่าน อ่านแล้วก็มาตอบให้พี่น้องฟัง อากาศ
มาเด้อพี่
ไม่เป็นไร เราพูดดังอยู่นี่ไง ว่าลิขสิทธิ์เพลงสำคัญพี่น้อง สำคัญเรื่องลิขสิทธิ์เพลงพี่น้อง ก็เลยหลบหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้คือว่าสดๆ เลยพี่น้อง อากาศเย็นดีครับพี่น้อง มื้อนี้สวยแน่เด้อ เพราะว่าสาวลาวเพิ่นไปซื้ออาหารให้แมว ทีแรกว่าจะถ่ายแต่เช้าอะล่ะครับ เพราะว่าอากาศเย็นดีคือเมื่อวานเลย เมื่อวานวันพฤหัส มื้อนี้วันศุกร์ สาวลาวเพิ่นขอเงินบ่าวไทยไปซื้ออาหารแมวว่าสิโตนแมวว่าซั่น เว้าพี่น้องฟังใน อาหารแมวจักบาท ซื้อมาว่าซั่น
อาหารแมว 72 บาท
72 บาท 72 บาท เห็นแมวฮ้องเงี้ยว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  ต้องซื้อให้แมวกินแม่นบ่ มันบ่ซื้อ
บ่เคยให้มันกินเลย
เคยให้มันกิน ถ้ามันบ่ได้กินปุ๊บ เฮารู้สึกว่าจั่งใด
รู้สึกสงสาร
รู้สึกผิด สิโตนแมว แมวเฮ็ดงานบ่
เฮ็ด
แมวเฮ็ดงานอีหยัง
มันไล่หนูเด้
ไล่หนูตอนใด
ไล่หนูตอนกลางคืนเด้
โอ้ย
บ่ให้หนูมากัดสายไฟ
เห็นซ้ำบ่
เห็น
โอ้ย เห็นครับ โอเค นั่นแหละพี่น้อง สาวลาวเพิ่นไปซื้ออาหารให้แมวของเช้าก็เลยถ่ายคลิป สวยบ่มื้อนี้ บ่สวยมั้ง เกือบ 9 โมงแล้วครับ วันศุกร์พี่น้อง นี่วันศุกร์ มา สิมาคุยเรื่องคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่บ่าวไทยบ่ฮู้จัก บ่าวไทยไปผูกแขนสาวลาวอยู่ สปป ลาว ปากเซพี่น้อง เดี๋ยวหาก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้อง อ่านพี่น้องฟังพร้อม เกี่ยวกับวัฒนธรรมและกับประเพณีทางลาวพี่น้อง นี่พอแล้ว ผมมั่นใจแล้วว่า บ่าวไทยหรือว่าคนไทยเฮาอาจจะบ่ฮู้เรื่องนี้ แต่ว่าคนที่เคยไปคือผมไปครั้งแรกครับ
2,200 เลยคลิปนี้สาวยัง 2,000 อยู่แม่
<laughs> จ้า สาวลาวก็เบิ่ง สาวลาวเพิ่นก็เบิ่งยูทูบตลอดพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่เฮ็ดยูทูบมา ก็เฮ็ดให้สาวลาวเพิ่นขยันแต่งหน้าเด้นี่ แล้วก็เว้าเป็น เว้าเก่งขึ้น แม่นบ่ เว้าพี่น้องฟังแหน่ เบิ่งยูทูบน่ะ เพราะย้อนพี่น้องนี่นี่ สาวลาวก็เลยเริ่มดูแลสุขภาพ หัดแต่งหน้า เพราะว่าสิได้เข้ากล้องนี่นี่ หัดเว้าพร้อม
แต่กี้ตื่นเช้ามาบ่ค่อยได้แต่งหน้าดอกพี่น้อง ทาลิปมันแล้วก็แล้ว บ่ได้ทาแบบปากสีแบบนี้ เดี๋ยวนี้ได้เข้ากล้องเข้าหยังเลย รู้สึกว่าถ้าบ่ทาปากมันซีด ปากมันซีดก็ต้องได้ทาเลยพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิตกใจ
พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว นี่เป็นคอมเมนต์ที่บ่าวไทยกับบ่ฮู้คือกัน ตัวนี้มันมีหลายคอมเมนต์อยู่ แต่ว่าเห็นหลายคอมเมนต์หนึ่ง เดี๋ยวเอาอ่านคอมเมนต์นี้ก็ได้ นี่คอมเมนต์นี่ เดี๋ยวสิถามสาวลาวเลย เพิ่นถามมาว่า กองหลอนบ่พากันจอบอยู่ข้างๆนั้นบ่ ฮ่าๆ ระวังแหน่เด้อ มื้อแลงมันสิไปเคาะประตูเฮือนตอนดึกเด้ นี่แหละคำว่ากองหลอนพี่น้อง เดี๋ยวผมแคปไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะ อยากให้สาวลาวลองอธิบายให้พี่น้องฟังหน่อยว่า กองหลอนอยู่ลาวมันเป็นจั่งใด เพราะว่ามื้อนั้นไปผูกแขนแล้ว อิหยังคือมีกองหลอน กองหลอนมันเป็นอิหยัง เพราะอิหยัง ถึงงานแต่งต้องมีกองหลอน มันเป็นอิหยัง อ่ะ เราลองอธิบายก่อนนะ ให้พี่น้องฟัง
อธิบายเรื่องจริงนี่จ้ะปะ
เรื่องจริงเลย เล่า บอกให้พี่น้องฟัง กองหลอนน่ะ
กองหลอน แบบว่าย้าน เขาย้านจับไมค์อิหยังแต่ว่า
เอาที่เฮาไป สปป.ลาว ปากเซก่อน มื้อนั้นเฮาไป เฮาบ่ได้ไปแต่งงานเด้เนาะ
แม่น
เฮาไปหยัง
มื้อนั้นเฮาไปผูกแขนซื่อๆ
ไปผูกแขนพี่น้อง ไปผูกแขน
ไปเฮ็ดแบบว่าให้มันถืกตามประเพณีของที่แบบว่าให้พ่อแม่สบายใจ
ครับพี่น้อง บ่าวไทยอยากเฮ็ด บ่าวไทยอยากให้เกียรติสาวลาว ให้เกียรติฝั่งแม่ญิง เพราะว่าเพิ่นก็เป็นลูกสาวของทางพุ้นเนาะ ก็มาอยู่กับบ่าวไทย ก็อยากให้เกียรติ พ่อกับแม่อยากให้เกียรติผู้หญิงนี่แหละ อีกอย่างมื้อหน้ากระซิบว่า มื้อหน้า ถ้าอยากมีลูก บ่าวไทยอยากมีลูกกับสาวลาว คันแม่นมื้อหน้าลูกใหญ่ขึ้นมา ลูกเกิดขึ้นมาเนี่ย คันบ่ได้เฮ็ดตัวเนี้ยปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวศักดิ์ศรีของเฮาของพ่อ เดี๋ยวสิสอนลูกบ่ได้ ก็เลยกระซิบว่าบ่าวไทยอยากเฮ็ดไปผูกแขนให้เกียรติแม่ของลูก นี่คือบ่าวไทยอยากเฮ็ดเองพี่น้อง อ่ะ เว้าต่อ มื้อที่เฮาไปผูกแขน ผูกแขน พี่น้องเข้าใจว่าไป
ไปแต่งงาน
ไปแต่งงาน
ไปผูกแขนซื่อๆพี่น้องแบบว่า
ถ้าแม่สิไปแต่งงานต้องเฮ็ดจังไดเอ้า
คัน
อยู่สปปลาว
เว้าได้อยู่บ่
บ่ได้ซั่นบ่บ่ได้มั้งอยู่ไทย
จัก เว้าได้อยู่ดอก
อยู่ไทยเนาะบอกพี่น้องฟัง
กฎหมายหลายอย่างพี่น้องถ้าสิแต่งงานก็ต้องได้ไปแล่นแบบว่าวีซ่าอิหยังอีกวีซ่าแต่งงานเขา
วีซ่าแต่งงานพี่น้อง
เอิ้นว่าวีซ่าแต่งงานก็ต้องได้ไปแล่นไปวิ่งกะทา
ก่ อนสิแต่งอีหลีก็แม่นเป็นคนไทยกับคนลาวแต่งต้องเฮ็ดวีซ่าแต่งงาน
ถ้าอยากจดทะเบียนสมรสแต่ว่านี่เราบ่ได้จดทะเบียนสมรสพี่น้องถ้าอยากจดทะเบียนสมรส
ถ้าอยากจด
ก็ต้องไปแบบว่าไปเฮ็ดให้มันถูกต้องตามกฎหมายไปขอวีซ่าแต่งงานต้องได้ถ่ายเด้พี่น้องประมาณ2-3เดือน
3 เดือน
จั่งสิได้
จังสิได้วีซ่าส่วนมา
ถ้าเราอยากเฮ็ดถ้าเราอยากจดทะเบียนสมรสเราจะไปเรียนตัวนั้นก่อนแต่ว่านี้
กฎหมายลาววางซั่น
กฎหมายลาวไทยคือกันแหละ เราต้องไปเรียนวีซ่าอันนั้นฝั่งลาวก่อนเบิดสองคนเลยแบบว่ามีใบแต่งรองทางคุณแต่ก็จั่งสิสามารถมาจดทะเบียนทางไทยได้ คันซั้นจดบ่ได้พี่น้องถ้าว่าเราอยากจดอีกจริงๆนะแต่ว่านี่เราบ่ได้จด เราแบบว่าเฮ็ดไปให้ ตามฮีตตามคองซื่อๆพี่น้องให้พ่อแม่สบายใจอยู่นำกันบ่ต้องจดดอกทะเบียนสมรสเนาะบ่ได้สิแบ่งบ่ได้สิเลิกกันดอกเนาะ
แม่นแม่น
บ่ได้ว่าสิเลิกกัน
ที่นี่เมื่อเฮาไปผูกแขนเนาะ ให้ผูกแขน มาท่านี่ อธิบายกองหลอนที่นี่กองหลอนที่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มานะกองหลอนเนี่ยแล้วกองหลอนไปหาอยู่เฮียนเนี่ยกองหลอนไปหานี่มันเป็นยังมันเป็นหน้าตาในกองหลอนเป็นไง ต้องมืดหรือยังเว้นกลับไปก็ได้หรือต้องไปย่ำคืน
ไปยามใดก็ได้
อ๋อแล้วมันเป็นยังไงมาจากคน
บ่มีจักคนเด้อพี่น้องกองหลอน
กองหลอนมันเป็นยังไง มาจากคนกองหลอนอ่ะ
กองหลอนก็คือคนที่ว่าเขายามอยู่บ้านเด้
ยามอยู่บ้าน
แม่นแบบว่าเขาเป็นอิหยังก็ แบบว่าผู้ใหญ่บ้านแต่งตั้งขึ้นบ่หรือว่าจั่งใดบ่รู้คือกัน
อืม เพิ่นสิไปหยังมาทานเพิ่นสิไปหยังอ่ะ
หั้นแหละ เพิ่นสิมาจับแล้วก็ไหมเอาเงินของคนไทยแต่ว่าคนไทยน่ะเพิ่นไปแบบถูกต้องตามกฎหมายเนาะไปเที่ยวไปแบบว่าบ่ได้ไปอยู่ถาวรนะพี่น้องไปแบบแค่4-5วันเอง เขาก็บ่ขนาดนั้นดอกหรือว่าสิแล้วแต่หมู่บ้านบางหมู่บ้านก็แบบว่าไปนอนคืนเดียวก็บ่ได้เด้อพี่น้องแต่ว่าบ้านเฮา นี่สำบายแบบว่าผู้ใหญ่ไปบอกผู้ใหญ่บ้านอิหยังเพิ่นเรียบร้อยเลยก่อนเพิ่นสิไป
บ้านของสาวลาวเนี่ย
แม่น
คือให้พ่อสาวลาวเนี่ย ไปคุยอะไรแม่นบ่เรื่องอะไรก่อน
ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านเรียบร้อยอิหยังแล้วว่าสิมีคนไทยมานอนเรือน
ก่อนเขาจะเดินทางไป
แม่น
ให้พ่อเนี่ยให้พ่อของสาวลาวเนี่ย ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน
แม่น
อืม
ว่าสิมีคนไทยมานอนเรือน2-3คืน
ก็เลยตัดปัญหาได้บ่
เขา ก็บ่ได้ เขาบ่ได้ว่าจั่งใดแต่ว่าสิแล้วแต่บางบ้านก็แบบว่าบางบ้านก็สิแบบว่าผู้ใหญ่บ้านเขาแบบว่าเรื่องมากอิหยังนะแต่ว่าบ้านเราผู้ใหญ่บ้านเพิ่นใจดีเนาะเพิ่นบ่เรื่องมากแม่นแล้วแต่หมู่บ้าน
อ๋อคือแล้วแต่หมู่บ้าน แล้วแต่ผู้ใหญ่บ้านแล้วแต่หมู่บ้านบ่แม่นสิเป็นกัน
แม่น
เบิดประเทศบ่แม่น
บ่
อ๋อแสดงว่ามื้อนั้นที่บ่าวไทยไปแล้วบ่มีหยังเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าพ่อของสาวลาวเนี่ย
แม่น
เพิ่นไปขอแล้วไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ไปคุยเรียบร้อย
ก็เลยบ่มีคำว่ากองหลอนที่พี่น้องถามแม่นบ่
แม่น
นอนมื้อนั้นบ่าวไทยไปนอนอยู่จักคืนบ่3คืนบ่
4 คืน
4คืน ก็บ่เห็นกองหลอน <laughs> เลยเห็นคอมเมนต์อยู่บ้าน2-3คอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาใน YouTube ว่าระวังกองหลอนเด้อบ่าวไทยอย่างนี้แหละ เพิ่นสิมา ยกเพิ่นสิมาจับเด้อแล้วก็กองหลอน
แม่น
เพิ่นสิเอา 50% กับค่าดอกอย่างนี้แหละก็เลยมานั่งคุยกับสาวลาวอยู่พี่น้องย้อนเข้าคอมเมนต์นี่แหละเพราะว่าบ่าวไทยก็บ่ฮู้เนาะก็เข้าใจกับ
ก็ขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงเนาะแต่ว่าบ้านเฮาบ่มีหยัง บ้านผู้ใหญ่บ้านใจดีพี่น้องผู้ใหญ่บ้านบ่ได้ขี้ซอบ่ได้เรื่องมากผู้ใหญ่บ้านเป็นคนใจดี
คนใจดี มือไปผูกแขนพี่น้องมาคอมเมนต์เห็นพี่น้องมาคอมเมนต์ก็มาตอบให้พี่น้อง มาอธิบายพี่น้องนะครับก็ฝากพี่น้อง คอมเมนต์ นะครับอยากฮู้อีหยังประมาณนี้ครับก็ อยากให้คอนเทนต์ประมาณไหนก็ ให้พี่น้องคอมเมนต์มาครับเพราะว่าถือว่าเป็นกำลังใจของสาวลาวบ่าวไทยเพิ่งเฮ็ด YouTube
แม่น
ครับเพิ่งมาเฮ็ด YouTube กันถือว่าเป็น YouTube ครอบครัวครับ YouTube ครอบครัว
เหลื่อมตาเลยที่ว่ายิงตายิงตาเหลื่อมตาก่อน
YouTube ครอบครัวพา สาวลาวเพิ่น พาสอง YouTube เป็น YouTube ครอบครัวพี่น้องสาวลาวบ่าวไทย นี่ก็ถือว่าเป็น โอ้ยบ่แม่นอันนี้เฮาเฮ็ดเป็น คอนเทนต์ตอบพี่น้องเนาะ
ตอบคำถาม
ตอบคำถามพี่น้องที่คอมเมนต์มาทุกมื้อครับตื่นเช้ามาก่อนเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานนั่นล่ะแต่ว่าก็สิตอบคู่เช้าคู่มื้อแต่ว่าเรื่องแต่ละ EP คอนเทนต์แต่ละ EP เนี่ยเฮาก็สิเฮ็ดตัดไว้ลงทุกมื้อครับเวลาบ่าย 3:30 นาทีของทุกมื้อครับลงไว้ เป็นลงไว้เป็น EP ไว้แล้วนะครับแต่ละมื้อแต่ละมื้อ บ่าย 3 ครึ่งนะครับลงไว้แล้วย่ำมาแรกบ้านบ่าย 3 ครึ่งนี่ก็สิได้เบิ่งได้เลยพี่น้องเพราะว่าอันนั้นคือนางตัดไปถ่ายนู่นถ่ายนี่มาแล้วก็ลงไว้อันนั้นคือเป็นยามแลงบ่าย 3แต่ว่าการตอบคอมเมนต์เนี่ยตื่นมาแต่ละเช้าเฮาไปอ่านคอมเมนต์เนาะเฮาสิมาตอบยามเช้าเลย
ถ้ามีก็ตอบพี่น้อง
ถ้ามีก็ ต้องตอบแหละต้องตอบเพราะว่ามื้อวานก็คอมเมนต์
แล้วบางเทื่อพี่น้องบ่ถามมาเด้พี่น้องก็
มื้อวานก็มีเดี๋ยวมื้อวานก็มีเดี๋ยวสิตอบอีก
ถามมาเด้อ
มื้อวานนี่ก็ทักมาว่าบ่าวไทยน่ะคือ แสนชัยเมืองสุรินทร์ บ่าวไทยเนี่ยหน้าเหมือนแสน ชัยเมืองสุรินทร์โอ้โห พออ่านคอมเมนต์ปุ๊บไปเบิ่ง YouTube สุดยอดแน่เดี๋ยวสิมาบอกพี่น้องฟังอีหลี บู๊ยเว้าเลยแบบสุดยอดอีหลีเมื่อคืนนี้นั่งเบิ่งคลิปพี่แสนชัยอุ้ย สุดยอดฮอดตี 1เมื่อคืนสาวลาวถามว่าทำไมยังไม่กลับบ้านบ่แม่นพี่น้องนั่งให้รถอยู่ข้างล่างเบิ่งมวย สุดยอดแฮงอีหลีเดี๋ยวสิมาตอบให้อ้ายชายเพิ่น บ่าวไทยกับเพิ่นฮู้คือกัน บ่าวเพิ่นอ้ายชายเพิ่นทักมาว่าเพิ่นคอมเมนต์ว่าหน้าตาบ่าวไทยอ่ะคือแสนชัยเมืองสุรินทร์ อุ้ยมักแฮงนี่ก็มักมวยกันครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นมวยตำนานอุ้ยสุดยอดแฮงโอเคพี่น้องกะสำหรับกองหลอนเนาะกองหลอนกะมาตอบคำถามมาอธิบายให้พี่น้องที่คอมเมนต์มาได้ฟังกันได้ฮู้กันคำว่ากองหลอนอยู่สปป.ลาว พูดคอมเมนต์หลายอยู่ คอมเมนต์เมื่อวานอันนั้นก็มีอีก เดี๋ยวสิมาให้สาวไทยอ่านให้ฟัง มีคอมเมนต์ภาษาลาวบ่เมื่อวาน
สาวลาว สาวลาว
ไม่ สาวลาว ให้สาวลาวอธิบาย เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย มีคอมเมนต์เขียนเป็นภาษาลาว บ่าวไทยอ่านบ่ออก อีหยัง บอกให้เป็นอีหยัง คืออากาศออกอีหยัง เอาดีๆ บอกดีๆ กับพี่น้อง เอาตรงๆ
มิ้นปาก
ออกอยู่ไร แปรงฟันกินกาแฟ โอ้ย บอกเลย โอเคพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ จะได้กะสิมาตอบคอมเมนต์ทุกเช้าเลยพี่น้อง สบายดีวันศุกร์ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง สบายดี สบายดี โอ้